สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สุอยู่ที่สวนพี่หาญนะคะ ก็เมื่อวานเขาตัดหมอนทองกันนะคะ พี่สุไม่ได้มานะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายฝนตก วันนี้ก็รีบมาอย่างเร็วเลยนะคะ ก็ไม่ทันได้ไปดูตัดที่แปลงนะคะ เพราะว่ามาถึงก็ฝนตกแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยได้เห็นอยู่กองแค่นี้นะคะ ก็ประมาณ2 ตันกว่านะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูพี่หาญนะคะกำลังคัดทุเรียนนะคะเฮียเสิร์ชน้องเดือนน้องสไลกำลังจะเทียบขึ้นรถนะคะ ก็วันนี้จะให้ดูนะคะ ถ้าพี่สุดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ทุเรียนพี่หาญก็ยังคงเป็นภูที่เป่งแล้วก็ภูใหญ่นะคะภูใหญ่ไซส์ใหญ่อย่างลูกนี้นะคะ อย่างลูกนี้นี่คือโดดเด่นมากนะคะ มี5ภูใหญ่ๆลั่นออกมานะคะ น้องทรงเล็กแต่ว่า ภูใหญ่มากนะคะ ก็ต้องบอกว่าภูใหญ่จริง ๆนะคะ วันนี้เป็นแปลงสวนเจ๊แดงนะคะ แล้วก็สไลด์ลูกนี้อ่ะสไลด์น้องสไลด์อ่ะให้น้องสไลด์มาให้เพื่อนๆได้ดูกันน้องสไลด์ลูกไหนอ่ะโอเคได้อยู่นะ อันนี้เป็นลูกแบบว่าไซส์ยอดนิยมเลยเนาะสไลด์เนาะกำลังแบบว่า2 โลครึ่งอะไรเงี้ย สวย5ภูเต็มอ่ะแล้วของเจ๊ก็แบบว่าภูใหญ่เป้งมากอ่ะน้องสไลด์เอาไปเปลี่ยนเอาลูกอื่นอีกสักลูกมาโชว์ดิว่า ก็คือทุเรียนแบบทรงใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีนกหยิบไปฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ก็นกหยิบสีสวยแก่จัดเปลือกบางนะคะ แล้วก็ให้น้องแตงกวาซูมนะคะ ซูมอ่ะกองนี้อีกทีนึง แล้วน้องเดือนวันนี้ทำไมไม่ได้ยินเสียงน้องเดือนเลย น้องเดือนกำลังคัดนกหยิบนะคะ ใครไม่หยิบ นกจะหยิบแล้วนะคะ ใช่ไหมพี่เดือน พี่เดือนแล้วใครทำร้ายร่างกายอ่ะ
ทุเรียนครับ
อ้าวทุเรียนมันทำร้ายคนเราได้ด้วยเหรอซุ่มซ่ามมาสิเรา โอเคเอาเสียงได้เลยนะคะ แล้วก็เฮียเสิร์ชวันนี้เฮียเสิร์ชใส่เสื้อแบบ colorful เลยนะคะเฮียเสิร์ชเฮียเสิร์ชวันนี้แบบว่าชุ่มฉ่ำใช่ไหม อ่ะวันนี้เราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เมื่อวานที่น้องสไลด์จะโชว์โอ้โหลูกนี้ ถูกใจ น้องถูกใจเจ๊เลย สวยมากค่ะภูใหญ่ๆนะคะภูแบบว่า หนีออกมาเป็นๆออกมา คือมันแทบอยากแตกออกมาเนาะน้องสไลด์เนาะ ในถามจริงชื่อสไลด์เนี่ยเอาไปล้างชามได้ปะ ไม่ได้ เพราะเราเป็นคน <laughs> อ๋อ
ไม่เคยล้างครับไม่เคยล้าง
<laughs> พ่อ แซวว่าเอาสไลด์ไปล้างชามได้ อ๋อโอเค เมียใช้ไปล้างชามโอเคอันนี้สไลด์เมื่อผลงานสไลด์กับน้องเดือนเมื่อวานนะของพี่หาญนะที่ตัดแปลงเจ๊แดงจะให้เพื่อนๆดูนะคะตัดไปเกือบ2 ตัน 5นะคะแล้วก็มี AB เนาะ AB ประมาณ AB เนี่ยอยู่ประมาณตัน 6นะคะนี่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตกไซส์นะคะตกไซส์แค่350กิโลนะแล้วก็เป็นเบอร์ C เบอร์ C แค่400กว่ากิโลนะคะประมาณ2 ตัน 5เนี่ยก็คือได้ AB ถึงตัน 6นะเพราะว่าเราดูโดยรวมเนี่ย ทุเรียนพี่หาญเนี่ยเป็นอะไรที่ลูกใหญ่ลูกโตแล้วก็ส่วนใหญ่มันเป็นทรง AB อย่างที่ว่านะคะแล้วก็ตกไซส์น้อยมากนะคะเพราะว่าอันนี้เรียกว่าฝีมือจริงๆเวลาที่เราไปขายเนี่ยบางทีกองเท่ากันเนี่ยแต่ทุเรียนพี่หาญเนี่ยจะทำน้ำหนักได้ดีมากนะคะได้น้ำหนักเยอะแล้วก็ เวลาขายแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าชาวสวนเขามี AB เยอะเขาจะแยกซื้อเป็นแยกขายเป็น AB ต่างหากนะคะเพราะอย่างเมื่อวานเนี่ยราคา142แล้ว C ราคา95อันนี้ C มันน้อยมากก็คือแยก C ไปเลยแล้วขายเป็นราคา AB อันนี้จะได้ตังค์มากกว่านะคะเมื่อวานพี่หาญได้ไปถึงเกือบ 400,000 บาทเลยนะคะ โอเคอันนี้ผลงานเดี๋ยววันนี้นะคะจริงๆแล้ววันนี้จะต้องได้มากกว่าเมื่อวานเพราะว่าแดดแต่เช้าเลยเนาะซันไลเนาะแต่ว่าถึงเวลาคืนตกเหมือนเดิมอีกนะคะแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเพราะว่าหมอนทองไม่กลัวฝนเนาะแล้วซันไลกลัวฝนไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวซันไลไม่กลัวแล้วน้องเดือนอ่ะ
กลัวครับ
กลัวอันนี้เมื่อกี้ห่มผ้าเลยเนี่ยเมื่อกี้ถึงขั้นห่มผ้าได้นะคะ ก็จะให้น้องเดือนเนี่ยค่ะบอกวิธีเลือกซื้อนกหยิบนะนกหยิบยังไงที่แบบแก่จัดนะคะน้องเดือนให้น้องเดือนอธิบายลูกไหนเป็นตัวอย่างที่ดี
นี่ครับ จะเหลืองครับร่องเหลือง
ล่องเหลือง
หนามยุบ
หนามยุบ
ร่องยุบ
ล่องยุบ
ครับสีมันก็จะไม่เขียว
ไม่เขียว
อ่อน มันจะออกเขียวเข้ม
ออกเขียวเข้มแล้วก็มีเหลือบๆความเหลืองตามร่องหนามแบบนี้
ก็หลวม
ข้อหลวม หลวมจริง นะคะนี่ได้เยอะเลยวันนี้นะถ้าดูลักษณะ โอ้โหนี่มันปกๆแล้วเนี่ย วันนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นแล้วนะคะฝีมือน้องเดือนนะคะกรีดนกหยิบ ใจละลาย เหลืองมากเลย มันสุกในปิ้งอ่ะ โอ้ เหลืองมากเหลืองมากเหลืองมากท่านผู้ชม หอมมาเลยอ่ะ หอมเลยอ่ะหอมทะลุจอไหมอ่ะ โอ้ น้องเดือนฝีมือ น้องเดือนนะคะสาธิตนะคะว่าถ้าสมมุติว่าเจอแฟนใหม่ๆแล้วก็ปอกนกหยิบให้แฟนทานนะคะก็คือปอกยังไงให้น่ากินนะคะแล้วก็ ให้อร่อยด้วยนะแต่ยังไงเนาะระดับที่น้องเดือนปอกให้เนี่ย ไม่ต้องปอกเองเนี่ยยังไงก็อร่อยอยู่แล้วใช่ไหมพ่อใช่ไหมพ่อ
ครับ
ถ้าทุเรียนเนี่ยถ้ากินให้อร่อยคือเราต้องมีคนปอกให้เนาะ
ก็ดีอะ
เฮียเสิร์ชบอกว่าต้องป้อนด้วยโอ้โหสุดยอดอันนี้คือเรียกว่ากูรูแบบกูรูของจริง เวียน
ทำยังไงก็ไม่อร่อยหรอกต้องมีคนสวยๆมาให้ มันยื่นให้กิน
ใช่ นั่นพ่อรู้ดีเหลือเกินรู้ดีจริงๆ นี่อ่ะน้องเดือน แล้วน้องเดือนต้องผ่าหลังเต่าให้เดี๋ยวเจ๊ผ่าเองอ่ะเดี๋ยวดูก่อนโอ้ยนี่แบบว่า น้องเดือนมากรีดเหมือนน้องเอากรีดนิดนึง อ่ะเรามือเจ๊อยู่ข้างล่างนะ โอ้ เดือนบอกว่าฉันจะไปทำงานละ นี่
ไม่หอมอ่ะ
ว้าว อร่อยมาก
คือน้ำลายกันทำไมอ่ะ
อร่อยอ่ะ นกหยิบวันนี้นะคะน้องสไลด์กำลังเชียบให้สวยๆนะคะ เริ่มต้น90 บาทเท่านั้นนะคะเริ่มต้นนะคะ90 บาทเท่านั้นนะคะรอ F กันได้เลยนะคะนกหยิบแก่จัดเปลือกบางสีสวยรสชาติหวานมันจัดเต็มเลยนะคะนี่น้องสไลด์โชว์เห็นไหมคะเริ่มต้น 90บาท
ซื้อไปกินได้เลยครับ
ซื้อไปทานได้เลยนะคะน้องเดือนลุงเสิร์ชนะคะแล้วก็น้องนางนะคะกำลังนะน้องสอนกำลัง คัดแต่งขั้วนะคะแล้วก็แยกไซส์นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเชียบที่รถนะคะก็ต้องเรียกว่าวันนี้นะคะถ้าฝนไม่ตกนะคะคงได้3 ตันกว่านะคะก็คือวันนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ2 ตัน 5เหมือนเดิมนะคะก็พี่หานยังน่าจะตัดอีก2 วันนะคะ ก็ติดตามชมผลงานนะคะทาง YouTube นะคะช่องสวนจันดีจันทบุรีนะคะแล้วใครอยากอุดหนุนนะคะทุเรียนออนไลน์พี่สุนะคะก็เรียนเชิญทางด้านบ้านฟ้าได้เลยนะคะชื่อเดียวกันสวนจันดีจันทบุรีค่ะ